มีประโยคคลาสสิกหนึ่งที่เห็นผ่านตาเยอะมาก ได้ยินบ่อยมากนะคะ นั่นคือประโยคที่ว่า start where you are, use what you have and do what you can ซึ่ง Natasha ขอแปลง่ายๆนี่ค่ะว่าอยู่ตรงไหนก็เริ่มจากตรงนั้น มีทรัพยากรอะไรก็ใช้สิ่งนั้น ทำอะไรได้ก็ให้เริ่มทำอันนั้นไปก่อน หมายความว่าเมื่อคุณอยากทำอะไรสักอย่างเนี่ยฮะอย่าเริ่มให้ใหญ่เวอร์วังอลังการค่ะ เพราะว่าถ้าคุณทำแบบนั้นทำแบบใหญ่ๆเยอะๆหนักๆเนี่ยคุณจะทำได้ไม่นานค่ะ เดี๋ยวไม่นานไฟก็มอด ไฟก็หมด พลังก็หมดค่ะ แล้วคุณก็จะหยุดทำในที่สุด ไม่ว่าจะในเรื่องการเรียน การทำงาน การทำธุรกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ จงเริ่มให้ง่าย เริ่มจากที่ที่เป็นอยู่ อยู่จุดไหนก็เริ่มพัฒนาตัวเองจากจุดนั้น อย่าพูดว่าไม่พร้อมค่ะ อย่ามีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นนะคะจงเริ่มให้ง่าย มีทรัพยากรอะไรอยู่ในมือ มีอะไรอยู่ใกล้ตัวก็หยิบจับสิ่งนั้นมาเรียนรู้ เอาสิ่งนั้นมาลองทำเงิน ดูว่ามันมีความเป็นไปได้อะไรบ้าง แล้วก็ลงมือทำเลยนะคะเริ่มให้ง่ายค่ะ ถามตัวเองบ่อยๆว่าอะไรที่เราทำได้บ้างในตอนนี้ วันนี้ก็เริ่มทำจากตรงนั้นก่อน อย่าคิดให้ยาก อย่าคิดให้เยอะ อย่าคิดให้นานนะคะเพราะว่าเรายิ่งคิดเนี่ย เรายิ่งไม่ได้ลงมือทำค่ะ แล้วมันมีแค่การลงมือทำเท่านั้นเลยค่ะ ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะจำไว้เลยว่าทำสิ่งที่ทำได้ ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ ขอให้คุณโชคดีมีชีวิตในแบบที่ปรารถนา ดิฉัน Natasha สวัสดีค่ะ